หลังจากที่พี่วาฬนะได้เห็นคลิปชายปริศนานะมันตีไอ้ชายใส่หน้ากาก แล้วภาพก็ตัดไปอ่ะ มันเป็น สรุปไอ้อาร์ตกับชายปริศนามันเป็นคนเดียวกันไหมหรือว่ายังไงตอนนี้งงไปหมดละคุณงงไหมโด
งงอะ
คือภาพมันตัดไปเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นหลังจากที่ชายปริศนาตีมันแล้วอ่ะอาร์ตจะเป็นยังไงต่อไง เราจะไปช่วยมันดีไหม แต่เราก็ไม่รู้นะว่าถ้าเราไปที่เดิมแล้วอ่ะมันจะยังอยู่ที่เดิมไหมอ่ะคุณเข้าใจคุณคิดว่าไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่อาจจะเป็นพวกเดียวกันไม่รู้นะไอ้อาร์ตกับไอ้ชายปริศนา มันมาช่วยกันหรือเปล่า
นั่นสิ คือมัน ไฟมันมีแค่นั้นอ่ะ
อืม
เราก็วิเคราะห์ได้แค่นั้นอ่ะ ใจนึงก็อยากช่วยแต่ใจนึงก็ระแวงอ่ะ
อืม
สงสัยต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินอีกละ ดู มาถ้าใครอยากให้พี่วาฬ เข้าไปช่วยอาร์ต กด1กดได้เลยนะตอนนี้นะ ถ้าใคร บอกว่าไม่ต้องไปช่วยหรอกเพราะมันอาจจะเป็นกลลวงก็ได้ กด2มาเอายัง รัวเลย จะขอดูเลย โอ้โห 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 ดูเหมือนไม่ค่อยห่วงสวัสดิภาพของพี่วาฬเลย เอาจะปิดผลโหวตแล้ว 5 4 3 2 1 ปิดผลโหวตครับ โอ้ยผลโหวตอย่างนี้ ไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่าใครชนะนะโดนะ
อืม
ได้ ในเมื่อทุกคนอยากให้เราไปช่วยเราไปให้ก็ได้แต่ทุกคนต้องอยู่เคียงข้างพี่วาฬนะถ้าเกิดอะไรขึ้น support กันไหมล่ะ ไป กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ เป็นไงโดเรามาจนคุ้นเคยแล้วใช่ไหม
อืม
คุณว่าชายปริศนามีกี่คนผมถามจริง
ผมว่าสอง
2 คนเหรอ
อืม
ผมว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านั้นว่ะ อันนี้ตามความคิดผมเองนะเว้ย คุณจำได้ป่ะที่ คลิปสุดท้ายอ่ะมันโดนตีตรงไหนอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดก็แถวแถวนี้หรือเปล่า
นี่เหมือนเป็นขวดยาแดงเลยปะเนี่ย
ใช่
ใหม่ๆเลยนะ นี่ไงโย วันนั้นเราไม่ได้สังเกตคุณจำได้ไหม
อืม
วันนั้นคือเราเก็บกล้องไปเราไม่รู้มันมีอะไรไงคุณจำได้ไหมอันนี้คืออะไร
อ๋อไม้หอยตัวนั้นไง
ไอ้ชายใส่หน้ากากไง
เออ
ที่มันบอกว่าอะไรนะไม้แตกหมดเลยอ่ะ
โอ้ไม้แตกหมดเลย
น่าจะเป็นอันนี้ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันบอกอะไรนะไม้แตกหมดเลย เนี่ยตรงนี้เลย เฮ้ยนี่ไง
เออ
จำได้ไหม
ใช่
เอ๊ะนั่นไง แหลมด้วย
เฮ้ยไม่นะ จำได้จำได้
ฮะ
จำได้
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
แล้วก็อันนั้นอีก
นี่ไง ใช่ไหม
ไอ้ท่อนี้
เราสามารถ เอาท่อเนี้ยกลับบ้านไปเถอะ มันอาจจะมีลายมือ
ลายนิ้วมือนะ
ใช่ คุณว่ามีไหม
จะมีเหรอ
แต่ชัวร์ไหมท่อเนี้ย
ท่อนี้แหละ
ชัวร์เนาะเพราะมันอยู่ใกล้ๆกับไม้แหลมนี่
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ซากไม้ตรงนู้น
ซากไม้ตรงนี้ชัวร์เลย เดี๋ยวพี่วานเอาไม้ตัวเนี้ยกลับไปพิสูจน์หลักฐานนะว่ามีรอยมือของชายปริศนาไหมแล้วถ้ามีรอยมือเดียวกับอาร์ตแสดงว่าอาร์ตเป็นชายปริศนาอันนี้คือแบบได้หลักฐานที่ชัดเจนเลยนะระวังไว้ดีกว่านะ แต่ ชายใส่หน้ากากไปไหน
มันคงหนีไปแล้วมั้ง
ใช่ไหม
อืม
มันคงฟื้นเหรอหรือยังไง หลังจากนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าเพราะว่ากล้องมันตัดไปแล้วไงเมมมันมีแค่นั้นน่ะเราไม่รู้ว่าหลังจากนั้นน่ะมันเป็นยังไงไง แล้วอาร์ตอะถ้าอาร์ตไม่ใช่ชายปริศนาชายปริศนามันจะจับอาร์ตไปเหรอ
อืม เออหรือมันจับในอาร์ตไปเหรอวะพี่
ไม่แน่ใจเพราะ ร่องรอยสุดท้ายก็คือมัน ตีชายใส่หน้ากากถูกไหม
เออ
เดี๋ยวพี่วานคิดว่านะเราควรจะแยกกันเป็น2จุดเดี๋ยวพี่วานจะไปหาตรงนู้น โยก็หาแถวๆนี้นะ
ได้ได้
จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ เกือบ6 โมงเย็นละเราต้องรีบภารกิจนี้ให้เสร็จเผื่อเราจะเจออาร์ตนะถ้าเกิดว่ามันโดนชายปริศนาจับตัวไปแล้วแต่ เพื่อความปลอดภัย
อืม
ห้ามเข้าไปคนเดียวเด็ดขาด
อ่า
และเห็นอะไรห้ามเลยนะเห็นอะไรเรียกนะห้ามเข้าไปเองห้ามบุกไปเองเพราะมันอันตรายมากอันนี้ผมบอกคุณไว้ก่อน
ได้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวแยกกันคุณไปตรงนี้เลย
อืม โอ้ มีอะไรบ้างวะ เศษไม้เศษกิ่งไม้ โอ้รกว่ะ เอ๊ะ ทำไมหญ้ามันแปลกๆวะแถวเนี้ย มันนอนวะ ปกติฝนตกมันต้อง ขึ้นไม่ใช่เหรอมันจะขึ้นแบบตั้งๆไม่ใช่เหรอ ใครเดินผ่านไปวะ พี่วาน มานี่ก่อน มาดูหญ้าตรงนี้ดิ
ฮะ
แล้วพี่มาดูหญ้าแถวนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนมีคนเดินเข้าไปอ่ะ
ตรงไหน
นั่นน่ะมันเหมือนมีรอยเดินเข้าไปอ่ะ
ไหนวะ อู้หูไหน
เนี่ยแถวๆนั้นมันรู้สึกมันแบบมันแปลกๆมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันเรียบๆมันล้มๆอ่ะ
เออว่า เนี่ยดูดิ ตรงนี้เนาะ
อืม
มันจะขึ้นสู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่
ตรงนี้มันดูเรียบๆผิดปกตินะ น่าจะเป็นร่องรอยของการเดินบ่อยๆไม่ก็มีอะไรเข้ามาถูกไหม
อ่า
เออ นี่เหรอที่คุณบอกอ่ะ
ใช่ตรงเนี้ยมันเหมือนมีคนเดินเข้าไปวะ
โอ้ ถ้าเดินเข้าไปอ่ะมันจะต้องเล็กกว่านี้โลลองเดินดีกว่าอ่ะคุณลองเดินเข้าไปอ่ะตรงนี้นะใหญ่นะ แต่คุณลองเดินอ่ะสมมติคุณเดินปกติเลยนะ ดูดิ
เออ
แต่คุณดูอันนี้
ทางมันกว้างๆอ่ะ
กว้างเกินไปดู เหมือนรอยลากอ่ะ มันเป็นทางยาวนะ เข้าไปในนั้นอีกแล้วว่ะ เอายังไง
<sighs> จะเข้าไปไหม
เปิดโหวตอีกแล้ว
อืม
กด3นะถ้าอยากให้พี่วานเข้าไปในนี้ และกด4ถ้าคิดว่ามันอันตรายเกินไปอย่าเข้าเลยโหวตกันดีกว่าเราจะทำตามคนดู โหวตเลย เฮ้ย อุ้ย3มาว่ะ4ก็มา อุ้ยก็มีคนเป็นห่วงเราแล้วเนี่ย
อืม
อุ้ย3ก็ขึ้น4อุ้ยถูสีกันเลยว่ะ เฮ้ย เราจะปิดผลโหวตไปใน5วินะ5 4 3 2 1ปิดโหวต นี่ไง คนดูช่องเรานี่
ชอบเห็นเราเสี่ยง
ชอบให้เราเสี่ยงอันตรายอีกแล้วนะ
นะ พี่นำเลย
ผมนำอีกแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> คุณว่าผมไม่กลัวเหรอฮะ
อืม
บอกก่อนนะคุณต้องช่วยกันกับผมนะ
ใช่ เออ
เพราะชายปริศนาถ้ามันอยู่จริงๆเราถึงอาจจะสู้ไม่ได้แต่เราก็ต้องสู้ตายเลยนะบอกแค่นี้แหละ มันเป็นรอยแบบ ลากเข้าไปตรงนู้นเลยอ่ะ
เข้าลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึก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  ไอ้โจ
อะไรพี่
ไอ้โจ
เฮ้ย
คุณดูดิ
หน้ากาก
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่มันคือหน้ากากของไอ้ชายใส่หน้ากากอะที่มันโดนไอ้ชายปริศนามันตีอะ
อืม
แต่ว่ารอยลากมันมาหยุดที่ตรงนี้นะคุณดูดิหลังจากนี้มันไม่มีนะมันสูงนะเข้าไปไม่ได้นะแต่ว่าคุณเห็นไหมรอยลากอะยาวมาถึงนี่เลย อุ้ย ใช่ไหม
ใช่ หน้ากากสีดำนี่แหละใช่ละ
ทุกคนเดี๋ยวพี่วานเนี่ยจะเอาหน้ากากเนี้ย ไปหาลายนิ้วมือให้ได้นะว่ามันอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ชายปริศนา โอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ อุ้ย เฉียดหน้านิดเดียวเอง วู้ เกือบไป
ตายแล้วนะ
ไปเถอะ หนีเถอะไปเถอะไป หนีดีกว่า
เราจะเอา3ชิ้นนี้ ไป เพื่อหาลายมือนะทุกคน Let's go รีบออกจากนี่กันเถอะ